สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ <coughs> พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมา อยู่ในงานประกวดโคนะครับของมหกรรมปศุสัตว์ภาคตะวันตกครั้งที่หนึ่ง นะครับจัดขึ้นที่
ครับลำดับต่อไปครับจะเป็นการประกวดโค
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นะครับผม
สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้นะครับในรุ่นจูเนียร์
ตอนนี้ เรากำลังอยู่ในช่วงของ
นะครับ ซึ่ง
การประกวดโคเนื้อนะฮะก็คือ
มีโคส่งเข้าประกวดตามรายชื่อด้วยกัน
บีฟมาสเตอร์
อยู่หลายตัว
นะครับ
นะครับอยู่หลายตัว
ซึ่ง
แต่ก็
บีฟมาสเตอร์เนี่ยก็เป็น
ยังไม่ได้แบ่งเป็นคลาส
สายพันธุ์ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับสำหรับสายเนื้อนะครับผม ประวัติคร่าวๆก็คือ บีฟมาสเตอร์เนี่ย เกิดมาจาก บราห์มันนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ Shorthorn อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เฮียฟอร์ดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะรวม รวมกันแล้ว mix กันแล้วเนี่ยออกมาเป็น บีฟมาสเตอร์นะครับซึ่ง ตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับวัวเนื้อนะฮะสำหรับคนที่กำลังจะเอาไป ต่อยอดเป็นวัวขุนนะครับก็คือเป็นสายเนื้อดีๆนี่เองพี่น้องนะครับ ว่ากันว่า บีฟมาสเตอร์นะฮะโต อัตราการโตต่อวันของเขาเนี่ย <coughs> สูงมากเป็นอันดับต้นๆของ ของโลกเลยนะครับผมนะฮะถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดก็คือประมาณนี้นะฮะก็คือไม่แน่ใจว่าต่อวัน ที่เลี้ยงเหมือนกันกินเหมือนกันเนี่ยในแต่ละสายพันธุ์เนี่ย
ครับก็ ต้องขออนุญาต
ก็น่าจะเป็นบีฟมาสเตอร์นะฮะที่อยู่ในลำดับต้นๆนะครับผม
ท่านกรรมการผู้ตัดสิน นิดหนึ่งนะครับ
นั่นแหละครับวัวเดินเข้าสนามมาแล้วนะครับ
ในส่วนของการประกวด บีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้นะครับเนื่องจากว่าจำนวนโค
นะฮะ นู่นนะครับกำลังเดินเข้ามา
ไม่มากพอที่จะแบ่งเป็นคลาสนะครับเพราะฉะนั้นโคตัวที่ได้
นะครับ เอาละครับก็ฟัง
ที่ท่านกรรมการตัดสินให้ได้
โฆษกสนามไปด้วยนะครับ
อันดับที่หนึ่ง นั่นก็คือ เป็นแชมป์ประจำรุ่นเลยนะครับอันดับที่สองก็คือ reserve นะครับก็ก็ขออนุญาต
นะรุ่นนี้ก็
ทำความทำความเข้าใจกันตามนี้ครับ
เป็นรุ่นกลางๆนะครับรุ่นจูเนียร์
เอาละครับที่เข้าสู่สนามมาแล้วนะครับ
นะครับผม มีทั้งหมดสอง สี่ หกแปดตัววันนี้นะฮะ
ก็ เป็นในรุ่นของจูเนียร์นะครับ
เดี๋ยวฟังโฆษกสนามไปด้วยกันนะครับ
ได้แก่ผู้จูงหมายเลขห้าครับโคชื่อ มิส ที เอส ที เอส มิสชูก้าบลุก ที เอส ฟาร์มจังหวัดกำแพงเพชรผู้จูงหมายเลขหกครับ
นะครับเนี่ยเดินผ่านหน้ากล้องมาแล้วครับ
โคชื่อมิส ที เอสเมจิกโรส
บีฟมาสเตอร์ประเทศไทย
จากทีเอสฟาร์มจังหวัดกำแพงเพชร
นะครับผม
ผู้จูงหมายเลขเจ็ดครับโคชื่อบีฟมาสเตอร์หกแปดจากพรชัยฟาร์มจังหวัดราชบุรีผู้จูงหมายเลขแปดครับโคชื่อบีฟมาสเตอร์หกหก จากพรชัยฟาร์มจังหวัดราชบุรี ผู้จูงหมายเลขเก้าครับโคชื่อ ดี จี แลนด์ สองหนึ่งทับศูนย์เจ็ดจาก ดี จี แลนด์ จังหวัดกำแพงเพชรผู้จูงหมายเลขสิบครับโคชื่อ อี เอ็ม เอส วิคเคอร์ บับบ้า ดีจีแลนด์จังหวัดกำแพงเพชร ผู้จูงหมายเลขสิบหนึ่งครับโคชื่อ ที เอส Scarlet สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง วี เจ ชะอำแลนด์ จังหวัดเพชรบุรี ผู้จูงหมายเลขสิบสองครับโคชื่ออานนท์มิสแอนแบ็กศูนย์ศูนย์สองอานนท์ฟาร์มจังหวัดชลบุรี
มีของอานนท์เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีของพรชัย
ครับในรุ่นนี้นะครับก็โตขึ้นมากว่ารุ่นแรก
แล้วก็ที เอส นะฮะของ
นะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างเห็นได้ชัด
กำแพงเพชรนะครับก็เป็น
การให้ความร่วมมือการแสดงออกถึงมัดกล้ามเนื้อ
ฟาร์มเบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะครับ
นะครับเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับเริ่มชัดเจนขึ้น
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวไหนจะ
เราเริ่มเห็น ความงาม
เข้าวินเข้าเส้นชัยวันนี้
ทางด้านสรีระ
นะฮะ
ของโคสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ชัดเจนขึ้นนะครับ
นี่แหละครับ เขาจะมีสายเลือดของวัวนมนะฮะแล้วก็วัวเนื้อ
ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านกรรมการผู้ตัดสินอีกครั้งนะครับ
แล้วก็บาร์มันรวมอยู่ด้วยนะครับในในตัวเดียวกันเลยนะครับ
ตัวที่ กรรมการตัดสินให้เป็นที่หนึ่งนั่นก็คือ junior champ นะครับตัวที่กรรมการตัดสินให้เป็นอันดับที่สองนั่นก็คือ reserve junior champion นะครับ
ตอนนี้กรรมการกำลังเดิน นะฮะให้คะแนนวัวแต่ละตัวอยู่นะครับ วันนี้กรรมการเป็นคนไทยนะครับสำหรับการประกวดวัวเนื้อวันนี้นะฮะ ก็ มีชื่อเสียงนะครับในกลุ่มของ สิบสอง บิดเดอร์นะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้จูงนะครับ โคตัวใดที่กรรมการตัดสินให้เป็นอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองนะครับท่านไม่ต้องนำโคของท่านออกนอกสนามนะครับเพราะว่าท่านจะต้อง รอรับรางวัล จาก ทางคณะผู้จัดเลยนะครับ ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกันตามนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้แบ่งเป็นคลาสนะครับนี่คือ จูเนียร์ทั้งรุ่นทั้งหมดนะครับเรามาประกวดพร้อมกันเลยทีเดียว
ก็ให้เวลากรรมการแล้วได้ดูพินิจพิจารณานะครับว่า ตัวไหนจะ ตรงใจนะครับตรงตามสเปคตรงตามตำรานะครับ ดีๆทั้งนั้นครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เต็งๆก็มี ที เอส นะครับมีอานนท์แล้วก็มี พรชัยนะครับผม พรชัยนี่ผมก็ ไปเยี่ยมมาหลายรอบแล้วนะครับยังเหลือ ที เอส กับ อานนท์นะครับที่ ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยไปแน่นอนครับมีโอกาสไปแน่นอนนะฮะเพื่อ ไปหาความรู้ไปหา ดูวัวสายพันธุ์ดีๆวัวเนื้อแบบนี้นะครับมาฝาก พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวรอ กรรมการนะครับว่าจะตัดสินให้ตัวไหน นะฮะชนะนะครับ ตัวนี้มองดูแทบจะเป็นวัวนมเลยนะครับเนี่ยฮะ บีฟมาสเตอร์เนี่ย เป็นได้ทุกสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำสี ขาวดำนะครับเพราะว่าเขามีเชื้อของ วัวนมเฮียฟอร์ด Shorthorn แล้วก็บราห์มันรวมอยู่ด้วยนะครับ โน่นฮะกรรมการเสื้อแดงนะครับกำลัง ดูเอกสารอยู่นะรอสักครู่นะครับใจเย็นแป๊บหนึ่ง ครับผมกรรมการเริ่มเดินดูใกล้ๆแล้วนะครับ <coughs> รอลุ้นกันครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ขออภัยในเรื่องของเสียงนิดนึงนะเสียงอาจจะแหบแห้งไปนะครับ รู้สึกคอแห้งยังไงไม่รู้ อาจจะมีการไอหมาดคอ เสียงรบกวนนิดนึงนะครับ <coughs> วันนี้ท่านผู้ชม ที่มาชมงานประกวดวันนี้ค่อนข้างหนาตาแล้วนะครับเมื่อเช้า ค่อนข้างบางตาอยู่นิดนึงนะฮะ ช่วงบ่ายๆก็มีคนมาดูเยอะแล้ว เนื่องจากว่ารุ่นนี้เข้ามาหลายตัวนะครับก็เลย กรรมการก็เลยต้องพิจารณา นานหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ ตอนนี้กำลัง บีฟมาสเตอร์กำลังได้รับความนิยม อย่าง มากนะครับใน วัวสายเนื้อนะครับ
สำหรับการจัดงานมหกรรมปศุสัตว์ นะครับภาคตะวันตกครั้งที่หนึ่ง ในวันนี้ครับโอ้เราได้รับการสนับสนุนนะครับเป็นอย่างดีครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งนำโดย ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับคุณวิวัฒน์กิติกาญจนานะครับหรือกำนันตุ้ยนะครับแหมซึ่งถือว่าเป็น เจ้าบ้านนะครับที่ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้อย่างเต็มที่ครับ งานจึงเกิดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการตามที่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เห็นกันอยู่เป็นประจักษ์พยานกันณเวลานี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีครับจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีโดยท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีท่านกำนันตุ้ยนะครับหรือคุณวิวัฒน์กิติกาญจนานะครับ นิติกาญจนานะครับต้องขออภัยครับ ท่าน วิวัฒน์นิติกาญจนานะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งถือว่าท่านเป็นเจ้าบ้านที่ให้การสนับสนุนกิจกรรม มหกรรม ปศุสัตว์ภาคตะวันตกครั้งที่หนึ่งในครั้งนี้อย่างแข็งขันครับ ซึ่ง ท่านสนับสนุนงบประมาณ จำนวนมากนะครับแต่ว่า ยังยังไม่มั่นใจว่าสามารถเปิดเผยตัวเลข อย่างเป็นทางการได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออนุญาตเคลียร์ข้อมูลตรงนี้นิดนะครับ หากว่าสามารถ เอ่ยถึงจำนวนงบประมาณที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ราชบุรีสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ได้นะครับ จะแจ้งให้กับทุกท่านทราบนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าถือว่าเป็นจำนวนที่มากมายจริงๆนะครับนั่นแสดงถึงว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับนำโดยท่าน วิวัฒน์นิติกาญจนานะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่จริงๆนะครับ
เอาละครับ เหลือสามตัวสุดท้าย นะฮะ สีดำตัวนี้ ตัวกลางตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวที่ขยับเดินอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ มาลุ้นกันว่าตัวไหนจะเข้าวิน
ครับตอนนี้การตัดสินก็เริ่มงวดขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มงวดขึ้นเรื่อยๆกรรมการผู้ตัดสินก็เริ่มคัดวัวนะครับ ที่อยู่ในข่ายพิจารณา ทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับ อีกไม่เกินอึดใจครับเราก็คงจะได้ทราบกันครับว่า โคตัวใดจะผงาดขึ้นคว้า ตำแหน่ง Junior Champion ในประเภทโค บีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้เพศเมียในวันนี้ครับ
เอาละครับ ตัดสินแล้วนะครับฟังไปพร้อมๆกันครับ
ฮัลโหลครับ ก็ ในคลาสนี้นะครับต้องใช้เวลาตัดสินนานนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยอายุวัวมันห่างกันเยอะมากๆนะครับก็เลย เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าวัวบางกลุ่มนะครับในมุม ของผมเนี่ยหนึ่งเลยสำหรับ Beef Master นะครับเมื่อถึงวัยเขาเขาต้องตั้งท้องนะครับก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมบางกลุ่มผมถามบางกลุ่มผมไม่ถาม นะครับ ก็ ลำดับแรกนะครับผู้จูงหมายเลข หก นะครับวัวตัวนี้ ถ้าเทียบ ในคลาสนะครับถ้าเทียบกับ การเจริญเติบโตนะครับด้วยลักษณะของโครงสร้างและกล้ามเนื้อนะครับที่สอดคล้องกันเราใช้คำนี้นะครับสอดคล้องกันนะครับถือว่าวัวตัวนี้ลักษณะของกล้ามเนื้อเนี่ยแสดงออกมาได้ ดีเลยทีเดียวนะครับมีกระดูกโครงสร้างที่ดีนะครับลักษณะการเดินที่อิสระนะครับแล้วก็มีลักษณะที่เราต้องบอกอย่างหนึ่งคือเป็นวัวโชว์ที่ดีนะครับก็คือมีการยืนการสอดขานะครับลักษณะ ทั้งหมดนะครับถ้าเราใช้คำว่า balance นะครับคือวัวตัวนี้ balance ตัวเองได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวสะโพกท้ายนะครับการก่อของตัวกล้ามเนื้อที่ลงลึกมาจนถึงช่วงพับขานะครับช่วงซี่โครงหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับช่วงของแนวหัวไหล่นะครับและลักษณะของการยืนนะครับมีการทิ้งน้ำหนักลงขาทั้งสี่ข้างได้ดีนะครับสำหรับวัวตัวนี้ผมให้ลำดับที่หนึ่งในรุ่นนี้ นะครับส่วนผู้จูงหมายเลขห้านะครับวัวตัวนี้อายุน้อยที่สุดเลยนะครับที่เข้ามาในในในคลาสนี้นะครับแต่สิ่ง ที่ ในมุมของผมที่ผมมองว่าวัวตัวนี้ทำไมถึงยืนอยู่ในอันดับที่สองด้วยอายุที่ยังน้อยอยู่ นะครับแล้วก็มีการแสดงออกของกล้ามเนื้อที่ เราใช้คำว่าโดดเด่นเลยนะครับสำหรับวัวที่เป็นอยู่ในคลาสของ intermediate นะครับก็คือวัวที่อายุประมาณสิบ สิบกว่าเดือนคือเลยหนึ่งขวบมาละนะครับมีการยืนที่ดีนะครับการทิ้งน้ำหนักของขาตัวเองได้ดีทั้งสี่ขานะครับแนวสันหลังแนวพื้นท้องนะครับการก่อของตัวกล้ามเนื้อที่ เรียบเนียนสวยนะครับสำหรับวัว ในอายุขนาดนี้แสดงกล้ามเนื้อออกมาได้ขนาดนี้แล้วมี การสอดคล้องกันระหว่างมวลกระดูกกับตัวกล้ามเนื้อที่ดีนะครับวัวตัวนี้ได้อันดับที่สองนะครับ ส่วนผู้จูงหมายเลขสิบสองจริงๆวัวตัวนี้ผมผมลังเลนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือตรงจริตผมมากนะครับขาหลังสวยมากสำหรับผมนะวัวตัวนี้คือขาหลังสวยมากๆนะครับแนว สันหลังและแนวพื้นท้องจริงๆเนี่ยกับตำแหน่งที่สองเนี่ยวัวตัวนี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับแต่ ผมถามผู้จูงนะครับวัวตัวนี้คือยังไม่ได้ท้องนะครับในในมุมผมเนี่ยวัวประมาณสักยี่สิบกว่าเดือนเนี่ยควรจะต้องอุ้มท้องแล้วนะครับควรจะ มีลักษณะของความเป็นสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ นะครับซึ่งถามว่าวัวตัวนี้เป็นวัวที่ดีไหมเป็นวัวที่ถ้าถามผมนะสำหรับผมเลยเนี่ยผมชอบวัวตัวนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อาจจะทำให้ อยู่ในลำดับที่ต่ำกว่าตัวข้างหน้าก็คือด้วยด้วยสิ่งที่ควรจะต้องเป็นในวัยของเขานะครับสำหรับตัวนี้ผมให้ที่สามนะครับ ส่วนตัวผู้จูงหมายเลขแปดตัวเนี้ย จริงๆถ้าถ้าเราดูทั้งหมดเนี่ยวัวตัวนี้มีความลึกที่ดีมีการเกาะ ของกล้ามเนื้อลงลึกที่ดีนะครับทุกอย่างที่ดีแต่วัวตัวนี้เวลาเดินอ่ะเราสังเกตดูก็คือขาเขาสะบัดสักนิดนึงนะครับก็แสดงว่าวัวตัวนี้ออกกำลังกายมันน้อยไปนิดนึงนะครับเลยทำให้เนื้อในส่วนของลูกสะโพกตรงนี้มันออกน้อยไปนิดนึงแล้วก็ช่วงของ จากเชิงกรานมาจนถึงตะเกียบท้ายเนี่ยมันมีความแคบไปนิดนึงแต่โอเคในวัวที่ยังไม่เคยมีลูกเนี่ยเรา เราถือว่าเขายังสามารถขยายโครงสร้างได้อีกนะครับในวันนี้ผมให้เป็นอันดับที่สี่นะครับ ส่วน วัวตัวนี้นะครับถ้า ถ้าพูดตรงๆเลยก็คือเริ่มอ้วนแล้วนะครับเริ่มมีลูกหนูเกาะแล้วเริ่มมีอะไรเกาะแล้วแต่ถ้าเทียบกับลักษณะก่อนหน้าทั้งสี่ตัวนะครับวัวตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงก็คือเรื่องขององศาขาหลังเนี่ย มันมีการ วางตัวออกมามากเกินไปนะครับผมกลัวว่า อนาคตเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของเวลาการตั้งครรภ์เนี่ยจะทำให้เจ็บกีบได้ง่ายนะครับสำหรับวัวตัวนี้นะครับแต่ลักษณะโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นวัวที่สวยอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนวัวตัวต่อมานะครับผู้จูงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับวัวตัวนี้ลักษณะโดยรวมเนี่ยมองเป็นวัวที่มีพลังนะครับพลังแสดงออกมาชัดเจนมากๆนะครับแต่ ดูแล้ววันนี้เนี่ยน่าจะ ออกกำลังกายมาน้อยไปนิดนึงนะครับเนื้อบางส่วนเลยไม่แสดงออกมานะครับเลยมีการสะสมของตัวไขมันที่ออกมาชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของลูกนี้นะครับการ เอ่อเวลาลูบไปเนี่ยคือต้องบอกเลยเจ้าของเลี้ยงดีมากนะครับเพราะว่าวัวเนี่ยสมบูรณ์นะครับแต่ออกกำลังกายน้อยไปนิดนึงนะครับดังนั้นลักษณะที่ควรจะต้องเป็นในวัวที่จะต้องเป็นวัวโชว์เนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยเราไปสนใจเรื่องของการฟีดอาหารมากเกินไปเนี่ย จากที่จะต้องแสดงอะไรออกมาเนี่ยบางครั้งบางคราวในส่วนนั้นมันหายไป นะครับในส่วนของวัวตัวนี้นะครับสำหรับ บีฟมาสเตอร์ นะครับเราต้องเข้าใจก่อนสายพันธุ์นี้เป็น วัวสายพันธุ์หนึ่งที่เราใช้คำว่า ignore color คือไม่สนใจเรื่องของเม็ดสีนะครับดังนั้นเราจะเจอวัวแดงวัวดำวัวด่างนะครับอย่างตัวนี้ก็ ผมชอบนะชอบเม็ดสีเขานะครับเป็นวัวที่ สีสันแฟนซีนะครับดึงดูดตานะครับแต่สิ่งที่วันนี้เขาสู้กับตำแหน่งก่อนหน้าไม่ได้ด้วยของ body เขานะครับแล้วก็เรื่องของช่วงสะโพกเขาที่มันเนื้อปั้นในเขาน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับวัวบีฟมาสเตอร์ที่จะต้องแสดงอะไรมามากกว่านี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ได้ตำแหน่งที่ยืนอยู่ตรงนี้ส่วนวัวตัวนี้สวยทุกอย่างครับขอบคุณครับ
เอาละครับพี่น้องครับก็
ครับก็ผลการตัดสินนะครับกรรมการก็ตัดสินชี้ขาดเป็นที่เรียบร้อย
<coughs> จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ พี่น้องดูตัวนี้นะฮะไม่ได้รางวัล
นะครับ โคที่ได้
สุดๆเลยครับนะฮะ
ตำแหน่ง junior champion นะครับก็ได้แก่ผู้จูงหมายเลขหก
เอาละครับวันนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
นะครับ ส่วน ตำแหน่ง reserve